ที่เห็นผมชี้ไปร้านอยู่ตรงนั้นแหละครับ นี่คือหนึ่งในร้านรสชาติอาหารพื้นบ้าน
ป้ากำลังนั่งแกะปูต้มสดๆไว้ทำอาหารที่ร้านนี่แหละหนูเอ้ยอาหารได้ครบหรือยังล่ะลองเช็คดูสิเดี๋ยวลุงไปตามให้
อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหมาครบแล้วล่ะครับลุง
ขาดเหลืออะไรก็เรียกลุงนะ
ที่นี่ก็คือร้านสุภีครกใหญ่แล้วครับ ถือได้ว่าเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวบ้านฉางจังหวัดระยองเลยล่ะครับ ที่นี่ขึ้นชื่อในเรื่องของวัตถุดิบที่สดมาจากท้องทะเลที่นี่ หอยจ้อปูแน่นๆก็มาจากที่คุณป้านั่งแกะเมื่อกี้แล้วครับ ชิ้นใหญ่อัดแน่นทานกับข้าวสวยร้อนๆปลาหมึกผัดไข่เค็มเนื้อปลาหมึกแน่นมาก
โอ้ยร้อน
เอ็นหอยผัดกระเทียมมาหอมๆ เนื้อเด้งสุดๆครับ อย่าลืมสั่งปลาทูต้มมะดันซดน้ำเข้าไปรสชาติอมเปรี้ยวโอ้โห สดชื่น เห็นเนื้อปลาทูก็รู้นะครับว่ายังสด โอ้โหเห็นแล้วน้ำลายต้องสอกันแน่ๆตำหลวงพระบางที่ใช้มะม่วงกับกะปิตำเข้าไปตำหมี่กรอบกุ้งสดก็อยากให้ได้ลอง โอ้โหแปลกใหม่จริงๆ ผัดชาทะเล โอ้โห ถึงเครื่องมากปลาทูราดพริกตักกับข้าวสวยโตๆ โอ้โหอย่างเด็ด ดูครับเกลี้ยง ใครมาแล้วคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ